กูจะอ้วกแล้ว
กด X หน่อย
กด X หน่อย
ลำบากจังวะ
กด X
กด X หน่อยครับ
ไปอยู่นู้นเลยไปไปอยู่นู้นไปอยู่นู้น
ลุงจะทิ้งผมลงข้างล่างเหรอลุง
ใช่ถูกต้องมึงให้กูทำไงล่ะไอ้สัตว์ เออไปลงข้างล่างไปค่อยมา
ลุงจะไม่ล่วงลงไปด้วยเหรอ
ไปล่วงมั้ง แป๊บนึงแป๊บนึงทิ้งศพลงไปก่อน
ลุงครับลุงอุ้มเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงทิ้งทิ้ง
เอาศพไปโยนทิ้ง
ลุง
ถ้าเราไม่ติดนี่ฮะ
ลุงลุงลุงเช็คร่วมก่อนก่อนโดด
ใครติดวะเนี่ย
มีมีมี
โอ้
มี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 
เออเออ X หน่อยครับพี่
เสื้อเทากด X หน่อย
โอ้โห
สักพักเดินตก
โอ้โห
โอ้ยใจเย็น
สูงคุณตำรวจต่อยนะครับต่อยหน่อยตำรวจต่อยหน่อย
มามา
ไป
มาทิ้งทิ้งขาหลังเหี้ยเสียวไอ้สัตว์
ไปแล้วไปแล้ว
โย่
<laughs>
เฟี้ยวจัด
โอ้โหใครใคร
ผมนะครับ
ใครนอนอ่ะ ใครนอนครับนี่โอ้
มึงคิดว่ากูเป็นคนดีป่ะ ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อยหมอผู้ชาย หมอผู้ชายฉีดยาหน่อยเป็นไรอะไปไหนกันอะ ไปไหนกันอะ หมอไปไหนกันอะ
อ๋อพาส่งตลาดครับ
ขึ้นมาเดี๋ยวไปส่ง
ครับ
ขับรถไปกระดาษเลยหนูขับรถไปกระดาษเลย
ครับผม
คือไปดูข้างบนก่อนไอ้เหี้ยผมเห็นมีคนตายอยู่ข้างบนนะแป๊บนึงอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่อะว่ามีคนลอยตายอยู่ข้างบนแป๊บนึงหาก่อนไอ้เหี้ยเผื่อไม่มีคนบั๊กไม่มีแล้วนะ
ไปเอาจาก
เฮียคนตีกันเหรอ
เอาหายไปไหนอะ
ไม่เขาตีกันเหรอเนี่ยพี่โน
ไม่รู้เองเองก็ได้ปล่อยมาปล่อยมา
เขาตีกันเหรอ
ไม่น่าถาม
ตลอ
เรียบร้อยไปเดี๋ยวอุ้มไป
ใครกดแกงไว้สัตว์
ถอยถอยดิ
วิ่งเด้งดิ
หมอมันก็ไม่ลงมานะไอ้เหี้ยตะกี้ได้เห็นหมอ
เนี่ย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 บอยมีป่ะ
ไม่มีผม
มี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 
เคสอยู่หน้าโรงพยาบาลหมอไม่มา
ผมดีไหมครับ
ทำไมตีสองไวจังวะทุกคนเออก็หาเคสให้หมอไงเหี้ยหมออยากได้งานเนี่ยกูก็หางานให้หมอแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ผู้ชายผู้ชาย
กระเป๋าเลขอะไรหมอ
สี่หนึ่งเจ็ด
ตำรวจไปส่งหน่อยสิครับกระเรือด
ผมก็ผมก็ไม่มีกุญแจรถครับ
เอาเหรอ
เพิ่งเป็นสองวัน
เดี๋ยวผมจะไปเล่นลาลาไอ้นี่ร้านแล้วครับ
เฮียห้องครับเฮียห้อง
ว่าไง
วันนี้เก็บตังค์รถบรรทุกไหมครับ
เก็บเก็บเก็บเท่าไหร่อ่ะ
ผมผมไม่รู้อ่ะเฮียเฮียเก็บเฮียเก็บเท่าไหร่อ่ะ
เออคนละหมื่นพอละ
โอ้
คุณพอจะมีรถให้ผมยืมใช้ไหมครับ
เอ้ยมึงมึงจะหนีไปไหนเนี่ย คิดว่าหนี
ผมจะดิ้นแล้วครับ
สามเก้าสามเก้า
โอ้ยลุงมีไม่ถึงหรอกครับ
เอา
อยู่ใน
ก็เก็บค่ารถบรรทุกไง
มันรถบรรทุกเขาวันวันก่อนวันอื่นๆเขาเก็บคนละพันสองพันเองนะ
อ่ะงั้นพันหนึ่งก็ได้ได้สองพันดีกว่าสองพันสองพันสองพันแล้วกันสามเก้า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 พนม จอดเดี๋ยวเคลียร์ให้พวกนั้นอะใครวะ ส่งกระดาษ
ไปเร็ว
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
เนี่ยหมอเนี่ย
เฮ้ยไอพิงค์ใครใครไม่รู้อะมาบอกว่ากูเป็นเฮียฮงเฮียฮงแล้วบอกว่ากูเป็นคนเก็บค่ารถบรรทุกกูเลยไปเก็บมันมาสองพันเฮียอะไรไม่รู้ใครก็ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เฮียใครคือเฮียฮงวะมันเลยเข้ามาบอกว่ากูเก็บตังค์แล้วกูบอกมันสองพันมันก็ให้ตังค์กูมา
ใครอะ
ไม่รู้ไอ้เฮีย
เฮียฮง
เออ
เฮียฮงคือใคร
อันนี้ใครวะ
บอย
ผมเองครับ
เฮ้ยบอยใครคือเฮียฮงวะ
ต้องถามไอ้จุกครับลุง
เฮียฮง
ไอ้จุกไหนไอ้จุกกู้เหรอ
จุกกู้ครับ
บอยมันโทรหากูดิ
ซุ้มเมียฮงอะไรไม่รู้ครับผมไม่รู้เลยจุกดิ
เดี๋ยวโทรหาให้กันแหละ
กลับไปบ้านกลับไปบ้าน
ไม่ทันตาย
เข้าไปเก็บค่ารถบรรทุกไว้เหี้ยเออ
ลุงลุงผมจะทำยังไงกับชีวิตบนฟ้าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันลุงปล่อยผมไว้บนฟ้าแล้วผมจะทำยังไงกับตัวเองเนี่ย
ใครปล่อยมึงอ่ะ
ก็ลุงอะลุงปล่อยผมทำไมอะ
กูไม่ได้ปล่อย
ลุงตอบผมดิลุงตอบผมดิผมทำอะไรอยู่อะลุงก็ลองลองลองดูดิ
เชี่ยอะไรอ่ะ
ลุง
ทุบเลย
โอ้ยค้าง